หรือคืบต่อนะครับ มวยใหญ่ใส่กันมันแบบนี้นะครับ142 ปอนด์นะครับ ก็ซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับ ขยับไปทีหนึ่งตัดไปทีให้แคบลงเอาแล้วโอ้โหบริเวณต้นขาซ้ายนะครับ พับในครับแดงเป็นปื้นครับทางด้านของซุปเปอร์เจ๋ง
แม่จังหวะของซุปเปอร์เจ๋งครับเอาโดนเตะขาก่อนแล้วครับเจาะล่างสลับบนลำน้ำโขงมาทีมงานของเสตูครับบอกว่าต่อยต่อยต่อยศอกศอกศอกนะครับมาให้ลุยเป็นชุดอย่าช้า
อ้าว
มาช้าไม่ได้การนะครับลำน้ำโขง มาตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งครับรอดักอยู่ มาเข้ามาเข้ามานะครับมาลูกถีบนะครับ
โอ้ มอนยันหลักครับลูกนี้ ช้าไม่ได้การครับ ช้าและสัวสุกงาไหมครับต้องเร็วครับบนเวทีตัดสินใจให้เด็ดขาดครับ ซุปเปอร์เจ๋งนี่จากบุรีรัมย์ครับ ลำน้ำโขงสปป.ลาวทิ่มซ้ายเข้าไป หมัดนั้นดีนะครับแต่ว่ายังต่อยหมัดเดียวอยู่ครับนี่ครับ พยายามจะรัวๆเหมือนกันแต่ว่าไม่เข้ากระโดงคางนะครับ ซุปเปอร์เจ๋งเตะแล้ววนไปเรื่อยๆครับขวามาอีกแล้ว ลากยาวๆไปครับคุณพิเชษฐ์
ใส่ต่อครับ สายหน้าโอ้โหโดนขวาสูงครับ แหมต้องระวังนะครับ ลำน้ำโขงการดาโต้ครับเป็นซ้ายเล่นเป้าใหญ่ แหมแข้งขวานี่เตะไปเรื่อยนะครับเตะอัดไปที่ต้นแขนบ้างลำตัวบ้างอ้าวโดนหมัดซ้ายทีหนึ่ง ดูในขวางหน้าไว้ขวางไว้ เข่างัดศอกขวาทีหนึ่ง คอยดักสาดขวายาวๆครับวงในก็กระทุ้งเข่าเข้าไป ขวาดูครับนี่ครับดึงไม่พ้นครับ
สอสุขสะพานควายออกมาเองครับวันนี้ มาลุ้นมาโยกอยู่ข้างเวทีครับลุ้นลูกทีม
วันนี้มาดีครับ แม่มาดีมาเครื่องมาเครื่อง
ครับมาให้กำลังใจครับ
มาเครื่องบินนะครับวันนี้มากับเฮียตี
ครับเดินเร็วแล้วครับลำน้ำโขง สายน้ำสำคัญสำคัญครับของคนชาวเอเชียเปี้ยงเข้าไปโอ้ยเกือบก้านคออีกแล้ว ง้างไม่ได้คิดไม่ได้ครับ ต้องเร็วแล้วต้องเร็วแล้ว เอาเข้าซอยน้ำเงี้ยวต้องมาแล้วคุณพิเชษฐ์
นี่ครับ
เนี่ยต้องเร่งแล้วนะครับ มาเชียงรายเนี่ยอย่าพลาดนะครับ เข้าซอยน้ำเงี้ยวโอ้โหเรียกว่าชื่อดังมากๆครับหลายๆเจ้าด้วยกัน แต่บนเวทีครับ อยู่ที่ลำน้ำโขงดึงโอ้โหดึงไม่พ้นหมัดซ้ายไปทีหนึ่ง อย่าละความพยายามครับลำน้ำโขงเดินต่อปั้งเข้าไป เอาลุกไล่ตะพุกขวา แหมซุปเปอร์เจ๋งวันนี้ชกไม่ปะทะเลยครับมาแบบ IQ สูงครับคุณเชื่อ
มันสมองคุณพิเชษฐ์เชิงมวยครับมีลูกล่อลูกชนครับ ครับแต่ว่าหยุดเตะเมื่อไหร่ก็มีโอกาสหล่นเหมือนกันครับโจจิ้มซ้าย วงในกระทุ้งไปทีหนึ่งสับศอก แม่จะเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่ไม่ได้ครับลำน้ำโขง
ลุยต่อครับ ถ้าคุณทำได้เอาไปครับแม่น่าจะ 200,000 เป็นอย่างน้อยนะครับ
ห้าแล้วห้าแล้ว
ห้าละครึ่งล้านเลยเนี่ยโอ้โหเอา
ห้าแล้วห้าแล้ว อ้าวแต่ว่าดูครับจะได้หรือเปล่า
ห้ามกระซิบข้างหูนะ
โอ้ ไม่มีไม่มีไม่มี
ใส่กันให้ยับไปเลยเอ้า
เอา
ซุปเปอร์เจ๋งไม่เอาด้วยนะครับตอนนี้คุมแล้ว แม่วางแข้งขวาไว้มาแบบเนียนๆครับซุปเปอร์เจ๋ง
เหมราชอย่าเพิ่งดื่มน้ำยังไม่หมดยกอย่าเพิ่งสบายใจหยุดเตะเมื่อไหร่เดี๋ยวโดนหมัดนะเหมราช
อ้าวโห แทงเข่า ลูกนี้แทงเข่าแทงเข่า
เขายังต่อยอยู่นะ
แทงเข่าเจ็บครับกระแทกเข่าขวาเข้าไปครับ ซุปเปอร์เจ๋ง ไม่ปะทะ เดี๋ยวคู่ต่อไปก็จะเป็นวัชรพลสิงห์มาวินครับเจอกับหนึ่งอุบลทีเด็ด99ครับมันแน่ๆอีกหนึ่งคู่
แน่นๆจุกๆครับถ้าเป็นอาหารจานโปรดก็ ครบเครื่องครับ8คู่วันนี้ไม่มีปัญหาครับไปทาง มุมแดงครับซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99ครับในทีมงานของเฮียตีสะพานควายวันนี้ซอสุมาเองด้วยครับ